สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ scope รวมของในเรื่องของวัน valentine ด้วยนะครับ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้เลยเนาะสำหรับในช่วงของต้นเดือนกุมภานี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ก็ฝาก Happy valentine ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสมหวัง อะไรที่ไม่ดี อะไรที่มันเป็นความรักที่มันเป็น toxic ในสมัยก่อนนะครับ ในอดีต ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปแนวโน้มทิศทางที่ดี มีความสุขความสมหวังทุกๆท่านนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางของไพ่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นสำหรับไพ่ใหม่นะครับ ในการทำนายดวงนี้เนาะของไพ่วิสาทาโร่ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรกับการคิดการตัดสินใจนะครับ ไพ่ใบแรกนั้นได้ Nine of Wands เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ The Devil นะครับ ไพ่ King ถือไม้ ไพ่ Six of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายได้ Six of Cups โอ้ โชคดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ อิทธิพลใต้ไพ่ได้ Magician นะครับ เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าอิทธิพลนะครับจิตใต้สำนึกของเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ ขอไพ่จิตใต้สำนึกของใครคนนั้นนะครับสำหรับชาวพฤษภว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกนะครับได้สองดาบ Ten of Wands Lover มานะครับ Nine of Wands ไพ่ใบสุดท้ายได้ Five of Cups อิทธิพลใต้ไพ่ได้ Seven of Swords นะครับ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะ อิทธิพลนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใน part นี้นะครับ ก็จะมีแนวโน้มทิศทางของความรักของชาวพฤษภนั้น ได้ไพ่ King of Wands เกิดขึ้นเป็นไพ่ใบแรก King of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรักความปรารถนา passion ที่ค่อนข้างรุนแรง คำว่ารุนแรงในที่นี้หมายถึงความแบบ อยากได้อยากมี อยากครอบครอง อยากมีความรักความปรารถนาในการเจริญเติบโตการพัฒนาอะไรประมาณนี้นะครับ หรือการได้รับการยอมรับซึ่งกันและกันนั่นเองสำหรับชาวพฤษภแล้ว ความรักความปรารถนา คุณกับเขาจะค่อนข้างมีความสุขความสมหวังค่อนข้างดี มีการพัฒนา มีการต่อยอดมีในเรื่องของอารมณ์จินตนาการความคิดต่างๆนั้น ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ เพราะว่า เอ่อ คิงถือไม้เป็นอะไรที่มีการคิดการตกผลึกกับในเรื่องของ passion นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นค่อนข้างดี ถ้าคุณตอบโจทย์ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เขาจะฟินมากๆ เขาจะได้ในสิ่ง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าสิ่งที่เขาอะอยากจะให้คุณตอบโจทย์นะนะครับ มันมีพลังงานที่เหลือล้น แต่ถ้าเราตอบโจทย์เขาได้เนี่ย เขาจะประทับใจ แล้วเขาก็จะค่อนข้างแบบไม่รู้ลืมเลย จากความรักครั้งนี้ในวัน valentine แล้วก็ในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าไพ่ธาตุไฟเกิดขึ้นมันหมายถึงไพ่ของอารมณ์ ความรู้สึกที่อาจจะมีความแบบร้อนอกร้อนใจนิดนึง หรือแบบมีความคิดที่เอาแต่ใจเล็กๆเหมือนกันอะไรประมาณนี้ต้องการให้คนมาช่วยเหลือ support ดูแลอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะมีความรักความปรารถนาในสิ่งที่ต้องการค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ในช่วงของตอนเนี้ยนะครับ อาจจะมีแนวโน้มของการที่เขาเองอาจจะมีความคิดนะครับ มีในเรื่องของความวิตกความกังวลอยู่บ้าง กับในสถานการณ์มี Nine of Wands เกิดขึ้น Nine of Wands เนี่ยนะครับ ตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นผู้ชายที่ถือไม้ใช่ไหมครับ แล้วมี คนที่ค่อนข้างนิรนามอยู่ข้างหลังเนี่ย มันแปลว่าความอึดอัดความกดดัน หรือว่าในลักษณะของความแบบเขาเรียกว่าความคาดหวังก็แล้วกันเนาะ อืม เขามีความคาดหวังสูง เพราะว่าตัวตนเขาได้ ราชาถือไม้ แปลว่าเขาต้องการความปรารถนาสิ่งที่มันแบบมีความสุขการเติมเต็มที่แบบต้องค่อนข้าง perfect ละเอางี้ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ของตัวเองด้วย ประมาณนั้น ดังนั้นแล้วเขาก็ค่อนข้างจะจน จนกับความรู้สึกของตัวเองบ้าง คำว่าจนกับความรู้สึกของตัวเองแปลว่าคาดหวังไว้สูงไง เลยทำให้เขาก็ค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ลำบาก แล้วก็ต้องเหมือนแบบแบกภาระกับในเรื่องของ mindset ความคิดของตัวเอง เพราะเขารู้สึกว่าเขาคลั่งไคล้กับคุณนะ มีไพ่ Devil เกิดขึ้น Devil ในที่นี้จริงๆเป็นไพ่ร้ายใช่ไหมครับ แต่วัน valentine เนี้ยเราจะไม่ได้ทาย Devil ไปในทางร้าย เพราะ Devil ในเนี้ยนะครับ เห็นไหม เป็นปีศาจหนุ่มที่อาจจะดูหน้าตาดีด้วยนะครับ แล้วก็มีการจุดคบเพลิงไฟความรักความปรารถนาระหว่างกันและกัน มันหมายถึงว่ามี passion ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ บางคนอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกสิ่งดีๆ สิ่งที่มันแบบอยากจะมีความหลงไหล ความคลั่งไคล้กับคุณ เขาเลยต้องการให้คุณน่ะนะครับ มีการตอบโจทย์ passion ของเขาเยอะๆ เพราะเขาต้องการคุณนะ เขาต้องการการดูแลเอาใจใส่จากคุณ เขาต้องการความรักของคุณในวัน valentine นี้นะครับ เขาค่อนข้างที่จะมีเหมือนเสน่หาราคะค่อนข้างสูง เพราะไพ่ Devil หมายถึงไพ่ตรงนี้โดยตรงนะครับ มันก็หมายถึงว่าเขาต้องการที่จะให้คุณน่ะมาตอบโจทย์ passion ตรงนี้ค่อนข้างแบบเยอะพอสมควรเนาะ เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดคุณต้องการสิ่งใด เขาก็มีโอกาสที่จะให้คุณได้นะครับ มีไพ่หกถ้วยปรากฏขึ้นมา หกถ้วยมันหมายถึงการได้รับการแบบ เติมเต็มความรู้สึกเห็นไหมครับเป็นผู้หญิงกับผู้ชายที่ให้ถ้วยกันถ้วยในที่นี้มันหมายถึงความหวังความปรารถนา ถ้าคุณปรารถนาอยากได้แก้วแหวนเงินทองนะครับในวันวาเลนไทน์ของแทนใจเนี่ยหรือดอกไม้ช่อกุหลาบช็อกโกแลต แหวนเพชรอะไรเงี้ยถ้าคุณต้องการในสิ่งเหล่านี้คุณมีโอกาสนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเขากำลังหลงไหลคลั่งไคล้กับคุณเขากำลังติดอยู่ในบ่วงพันธนาการกับความรักความปรารถนาที่มีต่อคุณอะไรประมาณนี้ดังนั้นชาวพฤษภเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นเสน่ห์ดึงดูด ของเพศตรงข้ามได้สูงเลยอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยกุมลัคนาอยู่มันเป็นเสน่ห์หลงไหลนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเป็นไพ่เดวิลจริงๆมันเป็นไพ่ราศีมังกรก็จริงแต่ทางโหราศาสตร์ไทยราหูเนี่ยผมเปรียบเหมือนไพ่เดวิลนะครับมันหมายถึง อะไรที่มันเป็นความคลั่งไคล้อ่ะเป็นความเสน่ห์มันเป็นอะไรที่แบบดึงดูดอ่ะทำให้เขาแบบค่อนข้างที่จะยากลืมเลือนกับความรู้สึกดีๆกับคุณอย่างเงี้ยครับในวันวาเลนไทน์เขาก็ค่อนข้างที่อยากจะให้คุณมาตอบโจทย์ passion ตรงนี้แล้วคุณปรารถนาสิ่งใดเขาก็จะมอบในสิ่งที่คุณต้องการให้ในวันวาเลนไทน์ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าบางทีแล้วเขาอาจจะมอบในลักษณะของ หัวใจนะครับหรือเป็นอะไรที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นนามธรรมที่ไม่ใช่รูปธรรมรูปธรรมแปลว่าอะไรรูปธรรมแปลว่าสิ่งของแทนใจดอกไม้รถบ้าน อะไรต่างๆเนี่ยกุหลาบนะครับอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าสิ่งของแทนใจที่มันเป็นรูปธรรมแต่นามธรรมมันคือความรู้สึกมันหมายถึงการเสน่หากันในเชิงเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แบบมีสิ่งของแบบนี้ก็ได้นะครับดังนั้นแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะให้อาจจะเป็นความรักแต่อาจจะไม่ได้เป็นดอกไม้ไม่ได้เป็นการดินเนอร์เป็นอะไรขนาดนั้นก็ได้อืม ประมาณนี้นะครับมันก็อยู่ที่ว่า บุคคลแต่ละบุคคลอาจจะแสดงออกไม่เหมือนกันถึงแม้จะเป็นชาวราศีพฤษภเหมือนกันลัคนาพฤษภเหมือนกันประมาณนี้นะครับอิทธิพลของไพ่ Six of Pentacles เนี่ยแปลว่า Six of Pentacles เนี่ยนะครับเป็นไพ่ของการให้ใช่ไหมครับแปลว่าคุณมีโอกาสจะได้รับเนี่ยมันมีไพ่สองใบเนี่ยแปลว่าการได้รับสิ่งของแทนใจสิ่งของความรักความปรารถนาความ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมีโอกาสจะได้รับในวันวาเลนไทน์เพราะเขาเนี่ย ก็มีความที่ปรารถนาอยากจะให้คุณนะครับเพียงแต่คุณต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขามากเพียงพอนะครับเขาถึงอยากจะให้คุณเนาะและก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์นั้น มีแนวโน้มทิศทางที่ปรับความเข้าใจกันหรือมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่หยุดนิ่งหรือรวมไปถึงในเรื่องของการแบบไม่หยุดยั้งด้วยกับความรักความสัมพันธ์มาเต็มนะครับมีเสน่ห์ดึงดูดท่ามกลางความรักความสัมพันธ์ไพ่อาจจะสลับกันได้อาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่มีเสน่ห์ในการดึงดูดเขาหรือเขามีเสน่ห์ดึงดูดเราทำให้เรายากจะลืมเลือนจากไพ่ Magician โดยเฉพาะถ้าเราอยากจะให้เขาหลงเรามากๆหน่อยเนี่ยในวัน valentine เนี่ยคล้อยตามเราเนี่ยให้เราพูดจาหวานๆพูดจาแบบประนีประนอมนิดนึงแล้วทุกอย่างมันจะเข้าในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนามากๆเลยถึงแม้ในจิตใต้สำนึกของเขาอาจจะยังมีความประหม่าอยู่บ้างกับความรู้สึกตรงนี้มีไพ่เจ็ดดาบบางทีความรู้สึกของเขาอาจจะยังดูไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนมีความรู้สึกสองจิตสองใจเหมือนกันว่าคุณจะมีความคิดมีความปรารถนาในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาอยากได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับเขามีความวิตกกังวลอยู่ตรงนี้พอสมควรเจ็ดดาบคือความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอนเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดเหมือนเขาไหมสองดาบหมายถึงการตัดสินใจที่ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับว่าอารมณ์เขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบบางทีก็รู้สึกแบบยังไม่เสถียรพอมีอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างติสมากนะครับจากไพ่ Four of Cups อืมบางทีแล้วเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณแต่เขาก็หวังและคาดหวังและปรารถนาที่อยากจะให้คุณให้สิ่งที่ดีเหมือนกันกับเขาก็ได้เช่นกันหมายความว่าคือเขาให้คุณเหมือนเขาอยากจะให้คุณไปหมดเลยในวัน valentine เนี้ยแล้วก็อยากให้คุณตอบรับในสิ่งที่ดีให้กับเขาด้วยในวัน valentine เช่นกันนะครับเหมือนเขาค่อนข้างคาดหวังกับตัวคุณพอสมควรเลยมีความรักความปรารถนาที่แรงกล้านะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีไพ่ Nine of Wands Nine of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาปรารถนาและยังขึ้นไพ่ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสองใบนี้เป็นราศีธาตุไฟทั้งคู่นะครับที่มี passion กับตัวคุณสูงที่สุดนะครับส่วนราศีธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุ ดินจะน้อยนิดนึงแต่ราศีธาตุไฟจะมีอิทธิพลรุนแรงกับชาวพฤษภมากๆเลยนะครับเขาค่อนข้างร้อนอกร้อนใจค่อนข้างที่จะแบบ อยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีการปรับรูปแบบกันทำให้มีความรักความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์กันและกันให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้แบบอินที่สุดในความสุขความหวังกับวัน valentine มากๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีไพ่ Ten of Wands คือเขาค่อนข้างที่แบบอยากจะให้คุณกับเขาอะมามีความสุขความหวังกันรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะว่าอิทธิพลของ Ten of Wands เนี่ยแปลว่าการรวบรวมการทำให้ทุกอย่างนั้นมันเกิดความมั่นคงความผาสุกนะครับถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเหนื่อยกับการที่จะต้องจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างกับ วันพิเศษเหล่านี้นะครับ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนการรอคอยความวิริยะอุตสาหะกับการเอาชนะใจคุณ เพื่อให้เขากับคุณมีความสุขที่สุดในวันวาเลนไทน์นะครับ มีความเป็นคู่กันที่สุดเลยจากไพ่ Lover Lover นี้หมายถึงไพ่ที่บ่งบอกถึงคุณกับเขายังสามารถเป็นคู่กัน มีความสุขความหวังการลงตัวกันในวันวาเลนไทน์ใดๆ ทุกอย่างจะมีแนวโน้มทิศทางที่แบบหวานชื่น ปานจะกลืนกินกันเลยทีเดียวสำหรับชาวพฤษภนะครับ ดังนั้นแล้วเสน่ห์มันดึงดูดเขามากๆนะครับ และเขาก็ดึงดูดคุณมากๆด้วยเช่นกัน ดังนั้นแล้วต่างฝ่ายต่างดึงดูดซึ่งกันและกัน ทุกอย่างก็จะ happy ending จากไพ่ The Lover นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีความรักความปรารถนาที่ไม่ได้เหมือนแบบสิ่งที่ผมอ่านไปเนี่ย แสดงว่าดวงของคุณอาจจะต้องปรับรูปแบบ passion ของตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วก็ต้องตอบโจทย์ passion ของเขาให้ได้มากกว่านี้ แล้วบางทีอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่มีความสุขความหวังมากกว่านี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ